ศาลรัฐธรรมนูญไต่สวน เลขาสมช. ปากแรกปมนายกคุยฮุนเซนชี้เป็นเรื่องความมั่นคงสั่งห้ามเปิดเผยรายละเอียดไต่สวน เผยแพร่ 21 สิงหาคม 2568 11:08 น. โดยผู้จัดการออนไลน์ เริ่มแล้วศาลรัฐธรรมนูญไต่สวน เลขาสมช. ปากแรกปมนายกจ้อฮุนเซนชี้เป็นเรื่องความมั่นคงสั่งห้ามทุกฝ่ายห้ามเปิดเผยรายละเอียดการไต่สวน บิดเบือนข้อกฎหมายทำสังคมสับสน วันนี้ 21 สิงหาคม เวลา 10:30 น.ที่อาคารราชบุรีดิเรกทีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนพยานบุคคลกรณีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องของสวจำนวน 36 คนขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 4 ประกอบมาตรา 106 4 และ 5 หรือไม่เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากกรณีคลิปเสียงบทสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารและสมเด็จเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา โดยนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงกระบวนการพิจารณาว่าวันนี้เป็นการนัดไต่สวนพยานบุคคลที่เรียกมาให้ถ้อยคำในคดีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 มาตรา 82 ว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 4 ประกอบมาตรา 164 และ 5 หรือไม่ทั้งนี้ศาลไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงในการไต่สวนเนื่องจากพยานบุคคลที่มาให้ถ้อยคำเป็นพยานคู่และเป็นคดีที่เป็นความลับเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศห้ามไม่ให้ผู้เข้ารับฟังการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญนำข้อความการไต่สวนออกไปเผยแพร่และห้ามไม่ให้บิดเบือนข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายในลักษณะการสร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน จากนั้นเจ้าหน้าที่ศาลได้มีการรายงานผู้มาศาลของคู่กรณีว่าฝ่ายผู้ร้องประธานวุฒิสภามอบฉันทะให้ผู้แทนมาศาลประกอบด้วย 1 พลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภา 2 พลตำรวจตรีฉัตรวรรณแสงเพชรสมาชิกวุฒิสภา 3 นายชนินทร์แก่นหิรัญ 4 นายตรินแก่นหิรัญ 5 นายอมรสุวรรณโรจน์ ส่วนผู้ถูกร้องคือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกและพยานบุคคลคือนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติมาศาล จากนั้นนายนครินทร์แจ้งว่าในการไต่สวนศาลได้มอบหมายให้นายวิรุณแสงเทียนและนายนพดลเทพพิทักษ์เป็นผู้ดำเนินการไต่สวนและมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านอื่นร่วมซักถามโดยนายวิรุณได้ขอไต่สวนนายฉัตรชัยเป็นปากแรกและขอให้นางสาวแพทองธารออกไปรอด้านนอกและทั้งนี้ยังแจ้งว่าหากฝ่ายผู้ร้องหรือทนายต้องการซักถามพยานต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อน